ครับนี่ครับวงระเบียบวาทะศิลป์ก็กำลังเตรียมตัวกันว่าคุยกันบีบกันว่าจะโชว์ยังไงบ้างนะ นี่ เพราะว่าห้องเขาเล็กครับเดี๋ยวพูดดังแล้วมันจะเสียงดัง ขอสัมภาษณ์พ่อกันนะครับพ่อพ่อครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพ่อ
ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากที่เราได้มีโอกาสได้รับโอกาสที่ นำคำว่าหมอลำขึ้นมาแสดงร่วมงานระดับประเทศ ฉะนั้นก็เป็นเป็นคำว่าหมอลำเนาะบางคนก็ยังเข้าไม่ถึง มันก็เลยเป็นโอกาสดีที่แบบว่าผู้ใหญ่ให้ให้ความสำคัญกับคำว่าหมอลำ เราก็เลยแบบว่าเออยังไงก็ จะวงเล็กวงน้อยก็ขอให้ได้นำศิลปะวัฒนธรรมมามาแสดงให้พี่น้องที่เข้ามา ร่วมในงานเนี้ยได้ดูได้ชมกันมันก็ทุกคนก็มาด้วยความด้วยความภาคภูมิใจด้วยความเต็มใจคำว่าตัวเองเป็นหมอลำไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสจะได้รับโอกาสดีๆ
อืมพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยหมอลำยังไม่ได้ดังคนกรุงเทพยังไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่ในวันนี้เนี่ยพูดได้ว่าคนกรุงเทพแห่แหนกันไปดูในทุกที่ที่วงหมอลำจะแสดง
มันเป็นอะไรที่แบบว่า พ่อไม่คิดว่ามันมันจะอ่า fever หรือทำให้ทุกคนแบบต้องเสียสละเวลา เสียเงินเสียทองเพื่อไปดูหมอลำ มามาสมัยนี้มันทำให้เราว่าเออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า สิ่งที่เราพยายามรักษาไว้เนี่ยนั่นก็คือหมอลำเนี่ย สิ่งที่เราพยายามรักษาไว้มันทำให้คนรุ่นใหม่ แต่ก่อนสมัยก่อนคือ หนึ่งการสัญจรไปมาอาจจะลำบากเนาะ แล้วก็ วัยรุ่นหรือ คนที่มีหน้าที่การงานดีๆไม่มีโอกาสได้ดูแต่ตอนนี้พอมันมีโซเชียลเข้ามาวัยรุ่นก็สามารถดูได้คนมีหน้าที่การงานดีๆ ก็สามารถดูได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเลยพยายามที่จะลบคำว่าหมอลำที่มีแต่คนแก่ๆ อ่าแต่งตัวเฉยๆนั้นมันมันเป็นภาพจำสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันเป็นอะไรที่ทุกคนคิดว่ามันทันสมัยแล้วก็เป็นอ่าศิลปะ แบบหนึ่งที่สามารถทำให้คนปลดทุกข์ผ่อนคลายได้ มันเลยเกิดความภาคภูมิใจในการที่เราพยายามรักษามาไว้ มาได้ถึงหกสิบปี
อืมหกสิบปีแล้ว
อันนี้อันนี้หมายถึงว่า รุ่นของพ่อนะแต่จริงๆแล้วมันมันมีมาแต่นานกว่านี้แต่คือเรารักษามารุ่นต่อรุ่นแล้วก็ได้หกสิบปีมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันไม่ไม่ไม่เสียมันไม่เสียเลยที่ที่สิ่งที่เรา เสียสละเวลามาทุ่มเทกับตรงนี้
โอเค ขอบคุณพ่อมากนะครับเดี๋ยวให้เวลาเต็มตัวนะฮะนี่เราก็จะเห็นว่าเอ่อทางทีมงานนักแสดงศิลปินเนี่ยก็กำลังพูดคุยกันอยู่เพื่อคุยเรื่องการแสดงนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า นี่ค่อนข้างจะอึดเล็กนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังเวทีกันอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ
ดูพอดูได้กันแล้ว
ไม่มีใครแก้ผ้าอยู่
สี่ห้าร้อยแล้วครับ
วันนี้คนดูสี่ห้าร้อยแล้วนะครับโอเคครับแล้วเรามาคุยคุยกันดีกว่าว่าวันนี้โชว์พร้อมไหมครับ
พร้อมมากเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ที่คือวันนี้ปกติเวทีหมอลำจะมีพื้นที่คนเต้นหน้าฮ้านแต่ว่าอันนี้ไม่มีพื้นที่แล้วนะคนเยอะมาก
คนเยอะมากครับวันนี้ตื่นเต้นมากเนาะได้มาเต้นกับทีมงานโตโต้แดนเนาะครับกับร่วมกับ ระเบียบวาทะศิลป์ครับรู้สึกตื่นเต้นนะ
โอเค
แฟนคลับเต็มเลย
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูไหมครับ
ครับก็ช่วยเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ช่วยติดตามคณะคณะครับระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
ผมลาเสียวว่าเอ่อ นกยุขนใหญ่ขนาดนี้เวทีเราแค่นี้นะครับ
อืมเวทีเล็กมากนะเมื่อเทียบกับว่าเวทีหมอลำปกติ ใช่ครับเอาเราไปดูกันต่อนะครับนี่เป็นการชุดชุดการแสดงของเขานะครับ นี่เป็นโซนแต่งหน้าแต่งตานะครับ มีนักแสดงกำลังเตรียม ศิลปินกำลังทานข้าวอยู่
ครับ
เราอย่าไปกวนเขาดีกว่า นี่เป็นแฟนคลับนะครับ เต็มเลยอ่ะ แล้วเขาจะเต้นกันตรงไหนอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องมีกีเอาเก้าอี้ออกกันบ้างแหละเพราะว่า ไม่ได้ฮะสภาวะแบบนี้นี่ไม่สามารถที่จะสร้างความสงบสุขได้นะฮะต้องเอาเก้าอี้ออกนะครับผมว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยก็ จากนั่งๆเนี่ยครับเก้าอี้ก็จะถูก เบียดไปซ้ายขวานะครับไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะดูกันได้อย่างสะดวกนะครับก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่วันนี้คับแคบจริงๆผมก็รู้สึกว่าคับแคบนะฮะ
โอเคนะครับเดี๋ยว
แต่ว่าคนก็เยอะมากนะครับเยอะ
แล้วเดี๋ยววงระเบียบวาทะศิลป์จะขึ้นทำการแสดงตอนเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็อีกประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ครับเต้มึงพูดไปก่อน
ก็นะฮะนักแสดงกำลังเตรียมตัวเราจะมาวุ่นวายกับเขานิดนึงนะฮะ ก็ย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ เราพากันมาดู เบื้องหลังการเตรียมตัว
ก็เดี๋ยวแกมาก็ทันโชว์เปิด
แสดงของวงระเบียบวาทศิลป์นะครับเราขอขยับออกมาข้างนอกนิดนึงแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมโชว์กันอยู่นะครับเราจะมา รบกวนเขากันเล็กน้อย ครับ ก็เราออกมาพักหายใจหายคอตรงนี้กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูกันใหม่เราจะพากันไป ฟังพูดคุยกับ ศิลปินนักร้องด้วย
ครับนอกจากพ่อเอ๊ะแล้วเนี่ยก็ยังมีหลายคนนะครับที่น่าสนใจเช่นคุณต้าวหยองหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะมามามาแล้วมาแล้ว
เออเมื่อกี้ไม่ได้คุยกับพ่อเลยพ่อครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ที่ได้มาแสดงโชว์ที่ศูนย์เศรษฐกิจ
ตื่นตื่นเต้นมากนะครับงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้มัน เป็นแหกวงการหมอลำก็ว่าได้นะเพราะว่า เพราะศูนย์ประชุมแห่งนี้มันมันไม่ได้เข้ามาง่ายๆถ้าเป็นศิลปินพื้นบ้านแบบหมอลำ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะน้องเข้ม <laughs> ที่ผลักดันให้ระเบียบวาทะศิลป์มารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มาโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานเนี่ยให้ระบบระบบให้เกี่ยวกับ งานซอฟต์พาวเวอร์แห่งนี้เป็นต่อยอดขึ้นมาอีกขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่โดยเฉพาะสื่อมวลชนทุกๆท่านทุกๆแขนงนะครับที่ให้โอกาส ดูดูแล้วใช่ไหม ข้างใน จะสัมภาษณ์แล้วคุยแล้วคุยแล้ว
งั้นขอพ่อพาไปคุยพ่อพาไปดูหน่อยว่าเต็มตัวยังไงกันบ้างช่วยอธิบายหน่อยครับว่า ว่าเออปกติแล้วเนี่ยระเบียบวาทะศิลป์หมอลำเนี่ยเขาเต็มตัวกันยังไง
เราเนี่ยไม่คุยกับเขาเลยเหรอ
อ่า
นรากร
พ่อเขาเดินไปแล้ว
พ่อเดินไปแล้วเหรอ
พ่อเดินไปแล้ว เราคุยกันครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงในงานนี้ เห็นแฟนคลับหมอลำที่เขามาร่วมงานก็ดีใจครับถือว่าเป็นเป็นหนึ่งความสำเร็จของงานนี้เนาะเพราะว่างานนี้เป็นงานที่แบบว่าต้องการให้เป็น เป็นกระบอกเสียงซึ่งแฟนคลับเขาเป็นส่วนหนึ่งก็ดีใจครับที่มาร่วมเป็นกระบอกเสียงร่วมกับประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยเราก็มีดีโดยเฉพาะหมอลำก็เป็นอีกหนึ่งแขนงที่สุดยอดมากครับ
เราคิดว่าวันนี้เวทีมันเล็กมากแล้วคนจะเต้นตรงไหนกันครับ
ปกติก็ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่าเวทีที่เคยแสดงประจำคือมันจะกว้างกว่านี้มากแต่วันนี้ก็มาแบบมินิมินิแต่ว่า จัดเต็มเรื่องความม่วนแน่นอนครับ
ถึงเวทีเล็กแต่ว่าความม่วนไม่เล็กนะฮะไม่เล็กครับ
จัดเต็มเหมือนเดิมครับ
โอเคครับอยากมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังดูไลฟ์เราตอนนี้กี่คนนะพี่นพ
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าคนครับ
ก็อยากฝากทุกคนนะครับช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเล็กๆคนละหนึ่งคนละหนึ่งแชร์ก็ได้ช่วยกันแชร์กิจกรรมวันนี้ไปนะครับให้ทุกคนได้รู้ว่ากิจกรรมวันนี้จัดขึ้นมีแต่ กิจกรรมมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับช่วยเป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆช่วยกันครับ
โอเคครับคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูเราจะไปดูกันต่อนะครับว่าข้างหลังเขาเตรียมตัวกันยังไงบ้าง ไม่กับพ่อนะฮะ โอเคพ่อมาทัวร์พ่อพาทัวร์นะฮะ
การเตรียมตัวนะครับไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับหลังเวทีของหมอลำ นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มาโชว์ในงานนี้ถ้ามาถ้ามาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คงคงไม่ได้สถานที่ไม่ได้นะครับน้องๆเตรียมตัวตอนนี้กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ประมาณสามสิบนาทีที่ทางทางผู้จัดให้เราแบบ แสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านคือลำเรื่องต่อกรเราจะแต่งองค์ทรงเครื่อง นะครับมีช่วงเวลาสามสิบนาทีที่ที่จะเล่นคือไม่จบเรื่องประมาณสองฉากคือพอสังเกต ว่าหมอลำเป็นอย่างนี้แหละ ที่คนอีสานตอบรับ อรรถรสในการชมในการฟัง แต่วันนี้ขาด ขาดขาดขาดยังขาดอะไรด้วยขาดตัวตลกเหรอตัวตัวโจ๊กเหรอตัวโจ๊กไม่มีมีนักข่าวที่เป็นโจ๊กโจ๊กไหม <laughs> เอาขึ้นแจมสัมภาษณ์ได้เลยครับสัมภาษณ์ไอ้คนไอ้คนนี้เป็นตัวโกง
ตัวโกง
ตัวโกงตัวโกงฝ่ายชายอ่าจะเป็นท็อปธราชัย เขาเรียกดาวร้ายเสียงติดจิตใจนะครับสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้เนี่ยท็อปท็อปนารากรกับรองเสียงอ้อน อันนี้เอาน้องไปแล้ว น้องน้องไปอ่าในรายกดอันนี้น้องใหม่ในวงการน้องลีน่า ลูกครึ่งไทยเยอรมัน
โอ้
แต่แต่พูดอีสานเป๊ะพูดอีสานพูดอีสานเทียบไม่ได้ ถามว่าพูดเยอรมันได้ไหมไม่ได้เลย อ่าไอ้พิธีกรพิธีกรคนที่เก่งมาพูดหน่อย พิธีกรปากหวานคนที่เก่งนะมาพูดหน่อยอ่าที่ ที่ประชาชนยอมรับมาเนี่ยมาเนี่ย อ่าสัมภาษณ์ นี่หน่อยครับครับครับ
ตอนนี้มีคนดูทั้งหมดประมาณเกือบหกร้อยคนนะครับ
โอ้สวัสดีครับผมผมแม็กซ์ลีพิธีกรปากหวานจากระเบียบวาทศิลป์ครับ ก็วันนี้ดีใจครับที่มีโอกาสต้องบอกว่าเป็นสถานที่ระดับชาตินะฮะเป็นเป็นฮอลล์ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นอีกในสถานที่ที่ศิลปิน แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากมาแสดงที่นี่ แต่เราก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ในวงการทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสระเบียบวาทศิลป์มาเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ในการจัดงานสเปรดในสำหรับครั้งนี้นะครับ
โอเคครับ
น่าจะมันมาก
น่าจะมันมากทีนี้
เออรอชมหน้าเวที